เว็บไซต์โกลรายงานว่า ยูงทอง ลีดส์ ยูไนเต็ด แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุข้อตกลงกับเจ้าบุญทุ่ม บาร์เซโลนาแห่งลาลีกาสเปนในการซื้อตัว จูเนียร์ ฟีร์โป แบ็กซ้ายชาวสแปนิชด้วยมูลค่า สิบห้า ล้านยูโร ราว หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ล้านบาท ฟีร์โปวัย ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งมีดีกรีเป็นอดีตนักเตะทีมชาติสเปนชุดเยาวชน ไม่ค่อยได้รับโอกาสจากบาร์เซโลนามากนัก โดยฤดูกาลล่าสุดลงเล่นในลาลีกาไปแค่เจ็ดนัดกระนั้นเจ้าตัวก็ยังได้รับความสนใจจากหลายสโมสร และดูเหมือนว่าลีดจะเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จในการแย่งตัวสำหรับบาร์เซโลนาเองก็กำลังเร่งระบายนักเตะออกจากทีม เพื่อปรับสภาพการเงินให้หายใจคล่องขึ้น ก่อนหน้านี้ก็ปล่อยชองแกลโตดิโบไปให้นีสในรูปแบบขายขาดและยกเลิกสัญญากับมาเตอุสแฟร์นันเดสให้ย้ายออกแบบฟรีๆทั้งนี้ฟีโปจะเปิดตัวกับลีดส์ในช่วงเริ่มต้นพรีซีซั่น โดยรายงานยังระบุอีกว่าเรอัลเบติสอดีตต้นสังกัดของแข้งรายนี้จะได้รับส่วนแบ่งค่าตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่บาร์เซโลนาสามารถนำค่าตัวตรงนี้ไปลงทุนต่อได้แค่ สามจุดสอง ล้านยูโรเนื่องจากโดนระเบียบของลาลีกาควบคุมไว้